Cover Diver.
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในรายการ Cover Diva
ดีเวอ
กับพวกเราคนเวอร์ทั้งสี่คนโด้งตั้มกิ่งแล้วก็ดิวนะครับ
ร์
ครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหช่วงนี้เนี่ยนะเราก็เจอกันบ่อยเนาะ
ครับผม
พูดเลย
เจอกันอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอบอุ่น
อ่
ม
ใช่
แต่พูด
าก
า
เลยว่าครอบครัวบ้านเดอะสตาร์ของเรามันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ
ว่า
ใช่
ความอบอุ่นของเรานี่อลังการ
โอ้โห
ใช่เรียกว่าหนาแน่นด้วยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก
เวอร์วังจริงๆอ่ะ
เอ้
ยังพอจะจำได้ไหมวันที่เราไปถ่าย
ย
เอ็ม วี กันมา
โอ้โหได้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 
พูดเลยว่าแม่น
รักของฉันนั้นคือเธอไง
ใช
นะ
่
กี่ชีวิตล่ะ กี่โอ้โห
ห้าสิบชีวิต
ผมบอกเลยนะมันเป็นการทำงานที่ ไม่รู้ตัวว่าเหนื่อยนะตอนทำอ่ะ
จริง
คือแบบสนุกสนานที่เฮ้ยพี่เป็นยังไงเมาส์กันให้แซ่ด
จริง
กลับบ้านมา
อ่า
กลับบ้านมา
สลบ
ทำไมเหมือนร่างจะแตกเลยทำไมเหมือนจะตาย
คือพูดเลยว่าขนตรงขนตายังติดอยู่ตอนนอนคือเป็นบ้าจริง
ไม่ไม่อาบน้ำเหรอ
อ๋อก็ตื่นมาตอนเช้า
จริงๆเหรอ
เออ
จริงๆแกไม่ต้องขยี้เออพูดต่อแล้วไงแล้วทีนี้ก็วันนั้นเนี่ยสนุกมากคือ
เฮ้ยพี่ว่าพี่
สนุก
มาก
เราแบบได้
มาก
ได้
เจอรุ่นพี่รุ่นน้องบางคนนี่เพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เนาะบรรยากาศวันนั้นประทับใจอะไรโดม
โอ้ประทับใจหลายอย่างครับด้วยคอนเซปต์ด้วยคอนเซปต์ใน
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้มันพูดถึงการก่อร่างสร้างบ้าน
อ๋
อ่า
ครอบครัวครอบครัวนี้กว่าจะมาเป็นบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เราต้องช่วย
อ
ครับ
กันเติมแต่งขนาดไหน
ใช
ถู
โอ้โ
่
ก
เรา
หซึ่งน่ารักมาก
เออเราช่วยกันทาสีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
และแต่ละคน ถูกแต่ละคนที่ทำออกมาด้วยความรัก
ใช่
อืม
อ่าฮะ
ไม่ไม่จำเป็นที่เฉพาะพวกเราที่รักกัน
เออ
แฟนคลับด้วย
แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยความทรงจำเนี่ยผมว่ามันถูกบันทึกไว้
ต้อง อืม
อืม
ผ่านภาพถ่ายต่างๆจากกล้องมือถือพวกเรานี่แหละ
เออ
อ่า
แล้วก็มีคนอื่นๆด้วยไปถ่ายรูปกัน
จริงๆอ่า
สังเกตได้จากใน Instagram นะครับมี
เราก็ถ่ายเองด้วย
ครับ
อ่าฮะ
คนมี แฮชแท็ก ten years of love
ดิฉันขออนุญาตหยิบอาวุธขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
ขอดูรูปที่ตัวเองชอบที่สุดครับ
ดิฉันเจอรูปที่ชอบแล้วค่ะ
ครับ
ไหน
เฮ้ยผมเจอแล้ว
ผม
ของพี่กิ่ง
พูดเลยเอาอย่างนี้คือคือวันนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนเหนื่อยกันมากเพราะว่าเรา
เหมือนกันผมเจอแล้ว
มาก
ทำงานหนักแล้วเรามีเวลาพักกันแค่แบบแป๊บเดียวพักแล้วก็ต้องรีบเร่ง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 
เวลากินข้าวแทบจะ
อ่าฮะ
ถูก
ไม่มี
ไม่มีแต่เขาคนนี้ค่ะ สามารถที่จะ ยังไง
เนี่ย
กินได้ตลอดเวลา
ฮะ
เฮ้ยเขาถ่ายรูปคู่เฉยๆเปล่านี่
ยังไง
ไม่ใช
กินจริงเปล่า
่
ไม่คือสักพักหนึ่งเฮ้ยโดมหายไปไหนวะสักพักหนึ่งหายไปไหนกัน
พี่โดม
คือไปอยู่กับกองของกินค่ะ
โดมกินกระทั่งผลไม้ปลอมเลยเหรอฮะ
ถึงว่าแล้วไง
ไม่ได้กินไม่ได้กินนี่เขาถ่ายรูปไป
เอาออกบ้างไหมล่ะจะได้บอก
อ๋อถ่ายรูป
เฉย
อ๋อนี่ก็เป็น
อ่า
เป็นช่วงพัก
รูปน่ารักไม่ไม่อีก
อ่าโดมโดมโดมชอบรูปไหน
รูปที่ผมชอบด้วย
อ่า
นี่เลยเป็นรูปของเขาเรียกว่ารุ่นแรกเพราะว่านี่คือพี่สน
อ๋อ
อ่าอ๋อ
เดอะสตาร์คนแรกของเรา
อ่
อ๋อ
แล้ว
า
อืม
ก็ถ่ายคู่กับพี่บอย
อ่
ถกล
ผู้
อืม
า
เกียรติผู้ก่อตั้งเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นทุกอย่าง
ก่อตั้งผู้ก่อตั้ง
อืม
รูปนี้พี่บอยเอาลงเองเราก็รู้สึกประทับใจ
อ๋อเจ๋ง
อืม
มาก
อ่ะ
ใช่
happy นะ
เออดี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 
คู่ของผมดีกว่า
เออเออเออ
มา
ของผมนี่เป็นรูปที่อ่าในเฟรมนี้นะหาดูได้ยากมาก
ทำไม
เออ
เพราะว่าเดอะสตาร์จะมารวมกันห้าสิบคนขนาดนี้ดูสิ
โอ้
แน่นป่ะ
โอ้
ย
ย
มันหาได้ยากมากแทบจะไม่มีแล้วนะคือแบบมารวมตัว
จริงๆ
เจ๋ง
กันเยอะมากพี่ดิวดูดิแต่เรารู้สึกว่าเราดูภาพนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันอบอุ่นแล้วมันก็
จริงๆเรานึกถึงวันนั้น
มีความสุข
อ่าภาพนี้ผมชอบภาพนี้ทุกคนลงรูปเป็นแบบว่ารายบุคคลกันหมดแล้วเป็น
เลยอ่ะ
ครับ
หน้าตายิ้มยงยิ้มแย้มกัน
อ่า
เออ
แต่พี่ชอบสัญลักษณ์ภาพนี้
คืออะไรอ่ะ
มันคือบ้าน
อ๋
มันคือบ้าน
อ๋อ
อ
อย่างที่โดมบอกว่าคอนเซปต์มันคือการสร้างบ้าน
ครับผม
ครับผม
พี่ชอบบ้านหลังนี้เพราะว่าเป็นบ้านที่เราไม่ได้สร้างเอง แต่ว่าเราช่วยกันสร้างกับเราทีมงานแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงแฟนรายการเดอะสตาร์ทุกคนกลายมาเป็นบ้านหลังนี้
โอ้ย
พูดเลยว่านี่คือแค่ภาพนิ่งนะ
อ่า
เออ
ต่อจากวันพรุ่งนี้ไปพี่
อืม
ผมจะบอกเลยว่าเราจะมีภาพเบื้องลึกเบื้องหลัง
อ้าว
เออเรียกว่าไปตามพวกเราความน่ารักของเราที่อยู่ร่วมกัน
อ่า
เออ สิบปีของเดอะสตาร์ที่ผ่าน
ใช่
ใช่
มานะ
ครับ
ใช่
เดี๋ยว
ครับผม
ผม
เดี๋ยวมีภาพมาฝากกันรับรองว่าจะได้เหมือนมีบรรยากาศอยู่ในบ้านกับเราด้วยแน่นอน
ถูก
ใช่
เนาะ
ต้อง
สิบปีครอบครัวเราใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับ
ครอบครัวเราอบอุ่นขึ้น
ครับ
มันเป็นกาลเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านมาอย่างอบอุ่น และก็มีความสุขมากครับผม
อืม
ขอไปซึ้งกับเพลงนี้แล้วกันนะครับผมสิบปีที่ผ่านมาด้วยกันกาลเวลาจากกันนภัทรครับผม
เฮ้ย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 
เดี๋ยว อะไรอะไรคือ alert ขนาดนี้เนี่ยตั้ม
อะไรอ่ะ
ผมพูดเลยว่า
ว่า
เบรกนี้มันเป็นเบรกของผม
อ่าฮะ
ผมทำงานมาตลอดตั้งแต่เริ่มรายการมาวันแรกจนถึงวันนี้ผมรอเบรกนี้เบรกเดียวผมพูดเลย
อ่ะ เบรกนี้เบรกเดียวแล้วเบรกอื่นไม่เอาแล้ว
เอา เอา
ก็ยังไงเราก็พูดมาเบรกนี้เบรกเดียวยังไงยังไง
ก็ยังทำอยู่ เบรกนี้เนี่ยเป็นเบรกที่แบบว่าเหมาะกับสงกรานต์มากพี่ผม
ยังไง
อ๋อ
ผมจะจำลองรายการเราเป็นพระประแดง
พระประแดง
โช
วะ
ส่ง
แหม
ดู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 
แหมแม่เมืองกรุงแม่แหม
ทำไมเหรอทำไมยังไงอ่ะอ่ะไหน
แม่ แอล เอ
โธ่
ฟังหน่อยก็ได้ฟังหน่อยก็ได้
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะให้ทุกคนเต้น
เต้น
อ่าสงกรานต์สงกรานต์เราเปิดเพลงมัน
อ่าฮะ อ่า
ต้องมีเต้นนะ
อ่า
อ๋อ
พี่
คล้ายคล้ายกระบะรถบัมเลย
ทีนี้รายการเราเนี่ยมันจะธรรมดาไม่ได้
อ๋อ
ยังไงล่ะ
เราต้องมีการแข่งขันต้องมีเกมเกิดขึ้น
อ่าอย่างที่เราเคยแข่งขันกันมา
เออ
ใช่พอเราเต้นเสร็จปั๊บ
แล้ว ปั๊บ
เราต้องแย่งกันนั่งนั่นคือเก้าอี้ดนตรีพี่
โอ้
เดี๋ยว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 
ไม่
ย
มันก็แค่เก้าอี้ดนตรีเปล่าวะตั้ม
เอาเลยคือ ไม่เก้าอี้ดนตรีคือเล่นตั้งตอนเด็กๆคือไม่ชอบแล้วคือแบบ
คืออะไรอ่ะ
อะไร อ่ะไม่ดีไม่ไม่เล่น
สรุปไม่เล่น
เล่นเล่น
เล่นเล่น อยาก
อยากเล่นนะ
อ่ะครับผม
เล่น
ต้องบอกเลยว่าผมต้องอธิบายกติกาก่อน
อ่า
ได้ได้
เก้าอี้ดนตรีของรายการเราจะไม่เหมือนรายการอื่นจะไม่เหมือนที่อื่นเราจะมีเก้าอี้สามตัวเล่นสามรอบ
อ่า
เออ
รอบแรกสี่คนวิ่งวิ่งปั๊บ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 
อ่าอ่าอ่า
จะมีหนึ่งคนที่ไม่ได้คะแนน
อ๋อหมายความว่าเพลงหยุดปั๊บนั่งได้แค่สามคน
นะ ปุ๊บนั่งได้สามคน
อ๋อ
คนหนึ่งไม่ได้คะแนน
หนึ่งหนึ่งคนไม่ได้คะแนนจดแต้มไว้จดแต้มไว้อ่า
อ่า
อ่านั่นคือรอบแรก
ได้คะแนน
รอบสอง
เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัว
เอาออกหนึ่งตัว
เอาออกหนึ่งตัวเล่นเท่าเดิม
เล่นกี่คนเล่นกี่คน อ้าว
แล้วก็วิ่งปุ๊บจะมีสองคนไม่ได้คะแนน
เอ้
อ่า
โอ
า
อ่าแล้วก็จดแต้มไว้
้
ยากขึ้นยากขึ้น
อ๋อ
อ่า
ยากขึ้น
รอบสุดท้ายนี่แหละใครจะเป็นคนเก่ง
อ่า
จะมีสามคนที่ไม่ได้คะแนนนะผมและมีหนึ่งคนครับที่
เฮ้ย
เป็น
the best
the best
ครับผม
เพราะว่ามีเก้าอี้หนึ่งตัว
ใช่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมีเพลง
ครับ
เพื่อแบบว่าให้เข้ากับบรรยากาศสงกรานต์นิดนึง
อ่
อ่า
ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเออพอเซิร์งกันได้
า
อ่านี่เราจะเริ่มเล่นยังเนี่ย
เริ่มแล้วพี่
ไม่ถนัดอ่ะ
โอเคโอเคโอ
เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้ว
ผมนับผมนับ
เค
เหรอ
ห้าสี่สามนี่ผมสิบเมตรพี่
อย่าได้เยอะไป
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
จะยิมนาสติกลีลาหรือยังไงล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พร้อมยัง
ครับผมอ่ะ
โอเคนะ
โอเค
ห้าสี่สามสอง
รำใช่ไหม
อ๋อ
โอ้โห
พระประแดงบ้านหรือไง เอ๊ะเอ๊ะจะมานะนะ น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยเฮ้
เฮ้ เฮ้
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 เฮ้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 
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
เอ้า
เอา เฮ้ยอะไรวะ
ตั้มพี่ว่าตั้มไม่ต้องเล่นเก้าอี้ดนตรีไปเปิดเพลงเต้นที่บ้านไป
ไม่ จริงๆ
คุณเต้นไม่มี inner กันน่ะมันไม่เพลินน่ะ
ไม่ไม่สนอะจดแต้มเลยคนละแต้ม
เออถูกต้องได้ครับ
จดแต้มครับ
พวกเรา
ได้คนละหนึ่งแต้มแล้ว
เย้
เย้ ขอเปลี่ยนจังหวะเพลง
อ๋อโอเค
คือแกจะบอกว่ามันมันขึ้นอยู่กับจังหวะเพลงนะหรอ
ลำวงมันมันเคิมไป ใช่มัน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 ผมเคิมไง
อ่า
มันมันผมเคิมไง
โอเคโอเค
เพลงมันใช่ทางเข้าเส้นเลือด
เออมันเข้าเส้นมันแบบเออมันมันเคิมไป
มันแบบเออมันได้อะ
ขอเพลงจังหวะแบบ หนุกๆหน่อย
บองต้องรักจุงเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เล่นใหญ่มาก
เฮ้เฮ้
ท่านี้ได้ผล
โอ้
แกขี้โกงเบาๆ
ท่านี้ดี
เดี๋ยว
เปล่า
ไม่ได้ขี้โกงมันคือท่า
ไม่ได้ดิ
เอาเหรอ
มันคือท่า
จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบ
อย่างที่พี่บอกไปว่าเนี่ยพี่เล่นมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว
เออ ถูกต้อง
ประสบการณ์พี่เยอะ
อ่า
พี่รู้เทคนิคของการเล่นเป็นยังไง
เอาโอเคอ่าอ่า
ผมพูดเลยว่ารอบนี้มันยังง่ายอยู่
โอเค
ผมเลยยังไม่อยากนั่งรอบนี้มันยังง่ายอยู่ผมเลยยังไม่อยากนั่ง
โอเค
ยังไม่อยากนั่งอีก
เนี่ย
เดี๋ยวนะ
เหรอ
นี่ไม่อย่างนั้นตัวเองไม่มีสักคะแนนเลยนะ
หายใจก่อน หายใจก่อน
รอบสุดท้ายเนี่ย โดนผมแน่
พักเหนื่อยก่อนไหมล่ะ
กลับไปหายใจก่อนกลับไปหายใจก่อน
ไม่พัก
แล้วเสื้อเสื้อนี่หลุดหมดแล้วเนี่ย
ไม่พักของ อ้าวพระประแดงมันต้องหนีพี่
อ่า
เฮ้ย
อ่
เฮ้ยเพื่อน
เออ
า
เฮ้ย
เออ
มาเลยครับผม
อย่าไปโผล่แถวนั้นนะโดนแน่มึง
โอ้โห
ทุกคนจังใครจะว่าไง
เฮ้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 
ไป
เย้
เฮ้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 
ตั้ม
พอเลยแพ้เลย
โอเค
ตั้งเองแพ้เองเกมนี้
สรุปคะแนนสรุปคะแนนให้พี่หน่อยสรุปคะแนนให้พี่หน่อย
สรุปคะแนนหน่อยอ่ะตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วครับผม พี่ดิวมีสามคะแนน
อืม
พี่โดมีหนึ่งคะแนนพี่กิ่งมีสองคะแนน
ครับ ครับผม
เย้
ส่วนตั้มเป็นผู้เสียสละ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ดูแบบเต้นแบบบ้านนา
บะฮะ
เต้นแบบบ้านนา
ไม่ตายละ
เหมือนผมผมคนเดียวมั้ง
ต้องคนเดียวแหละพี่ว่า
เต้นแบบพระประแดง
ครับผม
รอบนี้เราต้องมีเพลงเพลงหนึ่ง
พูดซะอยากไป
อ่า
เพลงนี้เนี่ยเขาเต้นแบบคุณชาย
พระประแดงเลย
อ๋อ
ยังไง
อ๋อ
เอ้ย
เออ
คุณและคุณเท่านั้นครับ
แกงส้มร้องป่ะ
ของพี่แกงส้มธนทัศน์
อ่าแกงส้มร้องเอง
อ่า
ใช่
แกงส้มร้องเองป่ะอันเนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีแกงส้มไม่ลองเองด้วยเหรอ
อันนี้เราจะไปดู cover ไง
เอาเหรอเอาวันนี้มี cover เหรอ
วันนี้มี cover
เอ้า
นี่นี่ถ้าพี่ถามว่าแกงส้มร้องเองหรือเปล่าถ้าไม่ได้ร้องเนี่ยรอดอร้องนี่เขาจะร้องนะ
แล้วเขาจะเต้นอย่างนี้ป่ะเนี่ย
เออ
ไม่รู้
ต้องรอดู
เอาเหรอ
เออ
ไปรอดูกันดีกว่า
อ่ะไปดูรอดอร้องดีครับผม
ครับผม
ครับผม
อ๋อ
รอดอจัดแถว
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร
รอดอจัดแถว
เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉัน เฮ้ย
รอดอจัดแถว
เร็วดิ เฮ้ยเอวิ่งเอวิ่ง
พวกคุณรู้ไหมคะว่าดิฉันเป็นใคร
เห็นใครๆก็บอกว่าคุณน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่านะ
ไป
โอ๊ย
ไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
อะไรอ่ะ ไม่มีใครฟังฉันเลย
ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
เต้นเต้นตามก็ได้วะ
คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
นักเรียนคะ รอดอทั้งหลาย ดูครูฝึกค่ะ
คุณจะไปโต้คลื่นเหรอครับ
เดี๋ยวครูไม่ได้พกกระดานโต้คลื่นมานะคะ
อ่ะทุกคนเข้าแถวหน้ากระดาน
ไม่ใช่ นี่อุตส่าห์จะล้อเลียนรอดอร้องดีเขา cover เขาอีกทีนึงแต่ว่าไม่ได้เลยใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้เลย
โธ่ผิดหวังมากเลย
เมื่อกี้พูดเลยพีคมาก
ครับ
ถือว่าเด็ด
พีคมาก
เธอ
ถือว่าเด็ด
ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ดคุณ
มา
ครับผม
แล้วคุณเท่านั้นในเวอร์ชันนี้เป็นแบบว่าอืม
เธอ
ดูโหดๆดูแบบว่าเป็นครูฝึกเนอะ
ดู
เห็นไหมว่าตอนนี้เราคลึกครื้นกันมาแล้ว
ครับ
อ่า
เรากลับมาคลึกครื้นกันเพราะว่าเมื่อกี้ดูเราร้องดีไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ไปฟังเพลงหนึ่งเพลงดีกว่าที่เมื่อกี้เราเต้นกันไป
ใช่ ครับ
อะไรอ่ะ
ที่ทำให้เสื้อหลุดแบบนี้
ถูกต้อง
อ๋อ
สนุก
เพลงนี้เลยครับอูเยจากนรถพนายางกูล
อ่า
ครับ
ครับ รัวมือ
ว้าว ได้เลยได้เลยเพลงนี้ไม่เพลงนี้เหมาะกับการรวมมือจริงๆ
แหม
อ่
อ่า
แต่เขาเขาเขาร้องอินจริงนะ
า
เอ
ใช่เพราะมาก
อก็แบบว่ารับแบบซอฟต์ๆบ้างจะได้ผ่อนคลายกันก่อนจะมาสนุกสนานกันต่อ
ครับ
อ่าฮะ
แดนซ์กันต่อ
อ่า
นี่อีกรอบแล้วใช่ไหมอ่ะจัดเก้าอี้จัดเก้าอี้ก่อนอ่า
อีกรอบแล้ว พูดเลยว่ากติกาเหมือนเดิม
โอเค
รอบแรกมีหนึ่งคนไม่ได้คะแนน
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
รอบสองมีสองคนไม่ได้คะแนน
เอาเขาหยอกไปตัวหนึ่ง
ตอนนี้
เออ
อ่า
พี่ดิวนำอยู่เออ
อ่าอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มา
เมื่อสักครู่พักกันไปเยอะแล้ว
ครับ
ผมพูดเลยว่าตอนนี้ปอดผมเริ่มขยายแล้วเบรกเมื่อกี้คือ warm
อ๋อ
อันนั้นคือ warm
อันนี้เอาจริง
อ๋อเอาจริง
อันเนี้ยเอาจริง
อ๋
โอเค
สามรอบเนี่ยผมต้องได้คะแนนทุกรอบผมพูดเลย
อ
ขอเพลงครับผม
ขอเพียง
ขอเพียงเลย อันนี้ไงเพียงเพียงเพียง
ขอเดินชนนิดนึง
อุ้ย เจ็บจริงป่ะ
เพียงครึ่งละ
ได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรักหวังให้เธอมอง
พวกเรา
รอบนี้สามคะแนนไหนไหน
เย้
พวกเรารวม
ไหน
เย
มือ
มันผม้ไม่ถนัดเพลงมันช้า
อ่าโอเคโอเคโอเค
เพลงเพลงมันช้าไป
เอาออกหนึ่งตัวก่อนเอาออกหนึ่งตัว
เอาออกหนึ่งตัว
อ่า
ผมมันไม่ใช่สายผมมันแบบ
อ่าได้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 
มันไม่ได้มันไม่ใช่
อ่าพร้อมยังพร้อมยัง
ผมพร้อมแล้วเพลงต่อไปขอเพลงรุ่นพี่ผม
อ่าได้
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนมาจับมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารัก มาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่าแต่เธอน่ารักใจฉันเพราะเธอน่า
รักมา
อะไร
พี่กิ่งได้พี่กิ่งได้
อะไรวะ
เอาใครได้อะ
เต้นมาเนี่ย
เสียสละให้ฉัน
อ๋อเหรอ เฮ้ยโดมเป็นคนดีอ่ะ
ไม่ใช่พี่กิ่งได้เยอะกว่าเมื่อกี้นั่งได้เยอะกว่าใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อะไรวะทำไมผมไปได้คะแนนอีกแล้ววะ ไม่ท่ารักจับใจผมว่ามันเป็นท่าที่แบบว่าต้องตั้งใจเต้นเกินไปอ่ะ
ตามตามตาม
มันไม่มีสมาธิมา
ตามอ้างทุกอย่างกันนะเนี่ย
เอาเพลงที่แบบว่า ไม่ค่อยมีท่าขอแบบ feel feel ดีกว่าขอแบบตืดๆเลย
โอเค
อ่ะ ช่วยจัดเพลงตืดๆมาหน่อยครับผม
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอมองไปรักแล้วเราเวียนหัว แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอมองไปรักแล้วเราเวียนหัว
ก็เดียวอยู่ดีอ่ะ
ผมก้มลงมาจะติดเก้าอี้อยู่แล้วนะอีกนิดเดียวนะ เลย
อ่ะสรุปคะแนนให้พี่หน่อยสรุปคะแนนให้พี่หน่อย
คะแนนคะแนนดีกว่า
พี่ดิวหกคะแนน พี่โดมสองคะแนน
ครับผม
พี่กิ่งสี่คะแนน
ครับผม
และตั้มก็ยังคงเป็นผู้เสียสละอยู่
ศูนย์
จริงๆ
ครับผม
คะแนน
รอบหน้าพี่ไม่เล่นพี่ก็ชนะตั้มนะ ถูกต้อง
แมลงฟาร์ดี้
บอดี้ยอ
ใช่
คือถ้าเกิดนึกไปถึงตอน original เนี่ยเป็นของพี่ทาทา
ถูกต้อง
อืม
ผมแบบได้ไปดูคอนเสิร์ตมา Turn Back Time พี่ทาทาสนุก
อ่ะฮะ
เอา
ครับ
มากเพลงแมลงแบบพี่ทาทาลงมาเต้นกับคนดู
เออ เพลงแรงเมื่อกี้มันมาก
มัน
มัน
ที่ได้นั่งเพราะว่าเพลงนี้เหมือนกันเพราะว่า
มาก
เหรอ
มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันทำให้เราสามารถเป็นแมลงและบินไปเกาะได้ทุกที่
ไม่อย่างที่น้องโดมบอกอะว่าว่าเพลงแมลงของพี่ทาทาเนี่ย
ครับ
เมื่อยุคหนูเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่ตืดสุด
อืม
เฮ้ยจริง
อ่ะฮะ
โหมัน
แต่พอ
จริงจริง
มาก
มาตอนนี้เนี่ยนะดนตรีมันก็แบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มันซะยิ่งกว่ามันอีก
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้ว
เขาเรียกว่ามีแบบว่า dubstep ด้วยนะเมื่อกี้นะ
ใช่
โอเย
ใช่ก็จะแบบว่าพัฒนาในเรื่องของดนตรีขึ้นมาแล้วก็เป็นเวอร์ชันของน้ำน้ำชาเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่แฟชั่นไง
มันแรงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอมองไปรักแล้วเรา เหมือนพี่เสื้อราตรี จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่ง หัวใจทั้งคืน นั่นแมลงตัวนั้นฉันเห็นมันตาวาวาว
เย้ แมลงตัวนั้น
อีกนิดเดียวเป็นไก่แล้วนะตรงนี้
ไม่ใช่แมลงนะไม่ใช่
เพลงที่ผมจะเอามาเปิดต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่บอกเลยว่าในศตวรรษนี้เนี่ยไม่มีเพลงไหนเทียบได้
เดี๋ยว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 ศตวรรษร้อยปีเนี่ยนะ
ร้อยปีครับผมไม่ว่าจะเป็น ดนตรี
อ่า
อ๋อ
หน้าตานักร้อง
อ๋อ
ในศตวรรษนี้เนี่ยหน้าตานักร้องแบบนี้หาไม่มีแล้วนะครับผม
คือหน้าตาเขาย้อนยุคไปร้อยปีเลยเหรอ
สิวเยอะครับ
เอ้นี่ยังคงติดชาร์ตอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะสำหรับเพลงรักแท้แปลว่าเธอตั้มเหนื่อยเหรอ
ครับผม มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ทำไมรู้สึกว่า
มาแล้วมาแล้ว
เบรกแป๊บเดียวเนาะ
ไม่ไม่แป๊บเดียวเมื่อกี้นี่อุตส่าห์ให้ฟังเพลงเพราะๆซึ้งๆของพี่บี้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช
นะ
ไม่แต่พี่ดิวอะไรรู้ป่ะให้
่
อ่ะ
น้องได้นั่งหน่อยน้องยังไม่ได้นั่งเลยให้น้องนั่งสักนิดนึง
ได้ได้งั้นได้นั่งแค่นี้แหละ
การได้นั่งมันรู้สึกดีอย่างนี้เนาะ
งั้นได้นั่งแค่นี้แหละ
เออ
ไม่มีทาง รอบสุดท้ายแล้วผมไม่ปล่อย
รู้มาตั้งแต่รอบที่แล้วล่ะ
ทำยังไง
รอบนี้เป็นทีเด็ดพี่
เออ
มันมีผลเกี่ยวกับเพลง
เนอะ
อ่า
เพลงที่ผมจะเอามาเปิดต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่บอกเลยว่าในศตวรรษนี้เนี่ยไม่มีเพลงไหนเทียบได้
เดี๋ยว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 ศตวรรษร้อยปีเนี่ยนะ
ร้อยปีครับผมไม่ว่าจะเป็น ดนตรี
อ่า
อ๋อ
หน้าตานักร้อง
อ๋อ
ในศตวรรษนี้เนี่ยหน้าตานักร้องแบบนี้หาไม่มีแล้วนะครับผม
คือหน้าตาเขาย้อนยุคไปร้อยปีเลยเหรอ
สิวเยอะครับ คือไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มรู้แล้วเพลงอะไร
อ่ะ
เริ่มรู้แล้ว
เออ
พร้อมแล้วนะ
ครับผม
โอ้ยเพลงนี้เหนื่อยอ่ะ
ไม่เหนื่อยพี่
มา
สอนพี่เต้นหน่อยดิ ยังไง ขยับ
สบายดีหรือเปล่า
อ้าว
ซึ่งนั่นคืออยากจะรู้เฮ้
เออโชว์ให้พี่ดูเต็มๆอ่ะตั้มมาตรงนี้โชว์เต็มๆโชว์เต็มๆโชว์เต็มๆตรงนี้
เอ๊ะ
เออ
เออแกสองคนเต้นกันเต็มๆเลยโชว์ให้ดูหน่อยเต็มๆ
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย สองคนเลย
step เต็มๆเลย
เร็ว
ไปเต็มๆเลย
โดนผมแน่รอบนี้ ผม เฮ้ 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 เมื่อกี้นั่งไปอะกะว่าถึงเบาะก่อนหรือไม่ก็คงซ้อนตักใคร
เออ
เก้าอี้มันเลื่อนไปได้ยังไงรอบต่อไปเนี่ย
นะ
อ่าเพลงอะไรเพลงอะไรมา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 
เพลงนี้เนี่ยเหมือนเหมือนเพลงชาติของผมเลยเวลาออกงานเนี่ยโอ้ย เต้นลืมเต้นลืม
ลืมเก้าอี้นั่งด้วยเปล่า
ผม ไม่ลืม
อ่า
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
มา เฮ้ย อย่าอย่าอย่าดึง
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง
เฮ้ยยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนโดนแน่ เฮ้ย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  ผมจ้องอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี้ย จ้องอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าการเล่นเกมแบบนี้มัวแต่จ้องไม่ได้
ต้องทำยังไงครับพี่ดิว
ต้องนั่งเลยต้องนั่งเลย
อ๋อ
ผมก็คิดแบบนั้นนะพี่ เฮ้ย ผมว่ารอบสุดท้ายเนี่ยผมต้องได้แล้ว
อ่าลอง
ไม่เชื่อคอยดูเมื่อเมื่อกี้เราเปิดด้วยเพลงรำวงใช่ไหม
อ่าฮะ
ต้องมีการผสมผสานพี่
อ๋อ
มึงเอารำวง
ลำวงรีมิก
กับ dance
ลำวงรีมิก
ตืดตืดเออ
เล็กชอ
ใช่
เออ
มันต้องเป็นแบบนั้น
เออ
รอบนี้เสร็จพูดเลย
เออ
มาครับ
ปัดรอให้ตั้มนั่งก่อน
โอ้โห เดี๋ยว ท่านี้ยอม โอ้โห
เอาเอาเลยเอาเลย
ช่วยเราลงนั่งหน่อย
เอาเอาเอา
เฮ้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  เฮ้เฮ้
เอาวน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 
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวนะนี่ขนาดยืนคล่อมแล้วนะ
จริงๆคือแค่ฟุบเดียวนั่งได้แล้ว แต่เกิดอะไรขึ้น
ผมว่าผมไม่มีดวงตรงนี้เลย พูดกันไปเลยผมพูดอะไรไม่ออกนะ พูดกันไปให้ยาวเลย
ได้เอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะไปสรุปคะแนนกันเนี่ยนะคะกิ่งว่าให้ทุกคนได้พักก่อน
ครับ
เพราะว่าเราเต้นกันมาเยอะแล้ว
ใครอะ
พฤหัสนี้
ใครใครใคร
มีสาวสวยมาให้พวกเธอได้แอลด้วย
อ่า
แอลไปเลยแอลเต็มที่พี่ฟิล์มบงกช
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ
โอ้โห บอกแล้วว่าเสียงใสจริงๆวันพฤหัสนี้ได้ฟังเสียงเขาสดๆแน่นอนและที่สำคัญเลยคือรายการเรา Cover Dver จะมาร้องเพลงตัวเองต้องมีเพลงอื่นมา cover ด้วย
ต้องคิดต้องคิดต้องคิดว่าอยากร้องเพลงอะไรกับฟิล์มบงกชนะ
แต่ก่อนจะคิดตอนนี้
ครับผม
มาฟังคะแนนที่เราเล่นเก้าอี้ดนตรีกันมา
เฮ้ย
และผู้ที่ได้คะแนนไปเยอะที่สุดในวันนี้อย่างไม่เป็นธรรม
เป็นดิ
ไม่เป็นเอกฉันท์
ไม่เป็นเอกฉันท์นะครับผมได้แก่พี่ดิวครับเก้าคะแนนครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
และผู้ที่ตามมาติดนั่นคือพี่โดมสี่คะแนนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กิ่งห้าคะแนนครับผม
คะแนนตัวเองด้วยคะแนนตัวเอง
คะแนนตัวเองนี่ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนเสียสละและของรางวัลที่ผู้ชนะจะได้ไป
เย้ อะไร
รายการเรามันต้องมีของ
เขาเราได้ถ้วยอ่ะเขาเราได้ถ้วย
โทฟี่เห็นไหมไม่ธรรมดาเห็นไหม
เอออันนี้ได้ถ้วย
ครั้งนี้ยิ่งใหญ่
เย้
ผู้ชนะ
ครับ
จะได้รางวัล
อ่ะฮะ
สิ่งนี้ไปนั่นคือ
ไหนวะถ้วยอ่ะไม่มี
แทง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  ความภาคภูมิใจครับผม ถามว่าทำไมผมถึงได้ศูนย์เพราะผมรู้รางวัล ผมเป็นคน
เดี๋ยว
ฮะ
ในขณะที่เล่นมาตั้งนานเนี่ยนะ
ความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจ
นี่เลยพี่
เป็นเกียรติแก่วงตระกูล
ถูกต้องถูกต้อง
จริงจริงที่เอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟัง
เทปนี้ จะอยู่ใน YouTube ไปอีกนาน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้พี่ก็ลืมแล้วอ่ะ
ความภาคภูมิใจที่ได้ไป
เหรอ เดี๋ยวต่อไปมาเล่นความปลาบปลื้มใจแน่นอน
เออโอเคแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะส
อีกแล้ว
ครับ
ิ
ย
พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ได้ตื่นเช้าๆมาเจอกับพวกเราได้นะคะ
ครับ
ครับผม
Cover Dver นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะจันทร์ถึงพฤหัสเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าแล้วก็บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นด้วยนะคะ กับรายการ Cover
ดีเว่อ
ดีเวอร์
บ๊ายบายค่ะ
ร์บ๊ายบายครับ
สวัสดีครั บ
อ่ะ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 นั่ง
เฮ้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 ได้นั่งเต็มที่แล้วพูดเลยโอ้ยการได้นั่งมันสบายอย่างนี้เอง